Reverse curl อ่ะจับข้อ ถ้าไม่ได้ใช่ครับจับข้อแล้วเพิ่มขึ้น
โอ้โหดูหุ่น อ่ะอยู่ที่
ใช่แขน
ช่วงเย็นที่ค่ายพีเคนะครับดูเสือคิมแล้วก็
ใช่ครับตัวขึ้นมา
ตะวันฉายนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นเวทเทรนนิ่งนะครับนี่ก็เป็นโค้ชนะครับ
เอาแขน เอาแขนมา
นักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
แขนมาน่ะนั่นแหละ นั่นแหละ แขนแนบตัวอย่าให้ข้อศอกเคลื่อนเคลื่อนแค่ท่อนล่างท่อนเดียวนั่นแหละ นั่นแหละเคลื่อนแค่ท่อนเดียวเต็มที่ นั่นแหละ
ก็เสริมความแข็งแกร่งนะครับ ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ นี่ก็เป็นตะวันฉายนะครับ
แขนนะแขนใหญ่กว่านี้นะ ใช่แขนใหญ่กว่า มันหนักอะ แขนใหญ่ มันหนักโคราช
หนักธรรมชาติเลยเสือคิม
ผมไม่หนักแต่ผมแค่ปวดนิดเดียว
เรามันคมแต่เสือคิมนี่หนักหนักเสือคิมนี่คือหนักหนักธรรมชาติเลยเสือคิม แต่ตะวันฉายก็อีกแบบหนึ่งเป็นแนวคมอ่ะ พี่ลอตเตอรี่หมดยังพี่
เฮ้ยเขาจากคิวบา
ฮะ
เขาจากคิวบา
เหรอไม่ผมนึกว่าที่มาหน้าค่ายทุกวันอะไรมาขายลอตเตอรี่ <laughs> จานปัจจัยจะเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ
ตายแล้ว
แขนกระตุกตัวนี้
เขาตัดจะไหมผมเนี่ย
8ได้8 8ที่โลที่เดียว โอเค
มีใครบ้างเนี่ย
10
คิว
โอ้โห
ตัดกี่คนนะ
ต่อไป10
ปืด ยอด
กลับมาแน่นกลับมาแน่นพยายามกลับมาแน่นล็อกกันแน่น
เสือคิมนะร่างกายก็
ล็อกแขนมาหน้า
เกือบ 100% แล้วนะเสือคิมเนี่ย
มา
แฟนคลับ FC เสือคิมแฟนคลับ FC ตะวันฉายรอชมกันได้เลยครับ
แต้ม แต้ม เอายาไอ้นี่ล้างหิมะให้แกด้วย แต้ม ล้างแคเทียบ
ไม่ไหวติดคอ
อ๋อสอง
ใช่เจ็บคอเดี๋ยวครับนี่ก็ได้ครับงานอยู่ก็ได้
เลยต่อ
เซตหนึ่ง สามเซตสามเซต
กี่เซตนี่โค้ช
เจ็บข้อ
ฮะ
การไม่มันไม่เจ็บที่เขาเจ็บ
ฮะโค้ช
สามครับสาม
3 เซตโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ต่อยหมัดไม่ไหวนะโค้ช
ไป
โค้ชนี่รู้สึกว่าจะอัดอย่างเดียวเลยนะช่วงนี้แต่ก็ต้องอัดนะโค้ชนะไม่อัดไม่ได้หรอก
ใช่ไม่ได้ต้องแข็งแกร่ง
ใช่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  สำคัญนะครับ
แต่เราไม่เล่นกล้ามเนื้อนำทุกวัน
กล้ามเนื้อเนี่ย
เราเล่นแบบวันสลับวัน
เดี๋ยวโคตรแข็งเลยแบบ
เล่นกี่วันโค้ช
เล่นวันสลับวันครับเราไม่เล่นเวทจริงไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวัน
ไม่เป็นต้องซ้อมหมัดทุกวัน
ถ้า
ใช่ไม่จำเป็นต้องซ้อมหนักทุกวัน
ครับผม
ไม่เป็นต้องเอาทุกวัน
ถ้า แต่ตะวันฉายน่าจะทุกวันนะครับวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่
วิ่งตะวันฉายวิ่งทุกวันนะครับ
คนถ่ายก็วิ่งนะครับวิ่งอ่ะ
<laughs> คนถ่าย
วิ่งราวครับ
วิ่งราววิ่งราวคืออยู่ ตะวันฉายเนื้อตัวร่างกายเริ่มมาแล้วนะครับ
แผลอยู่
อาทิตย์ที่แล้วยังแบบว่ายังไอ้นี่อยู่เลย
แผลอยู่นะ ไป
หนักกว่าพี่
หนักนั่นแหละมันหนักอยู่แล้วนะตรงนี้อัดมา อัดมา
โอ้โห
กันโคตรสวย
นะ
กำไม่แน่นกำไม่แน่นกำไม่แน่นล็อกไม่แน่น
สุดยอด
20 โลเนี่ย
กิโล
20
เหล็กเนี่ยนะโอ้โหพี่นึกว่าประมาณ10 โล 5 โล
พี่ยกดิ
พี่ยกไม่ไหวแล้ว
ได้พี่ยกอ่ะ ลองดูดิอ่ะ มันไม่ได้เบาๆนะยกหน้าแขนอะ ไหล่แคบ
ไปแค่
จับแคบ
กำนี้อันนี้
มันจะขึ้นเหรอ
สัก 5 ทีก็พอแล้วคิดว่าทำได้อ่ะ อุ้ย
ขึ้นนี้ขึ้นมาหน้า
ขึ้นอก
ขึ้นเปล่าทีเดียวยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้น ตัว
โอ้ยโอ้ยหนักหมดเลย
แข็ง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหว
มาครับพี่ ไงอะไร
ไม่ไหวนะโอ้โห ถ้าใช้พวกกำลังขาพอได้อยู่กัน ถ้าใช้พวกกำลังขาพอได้อยู่กำลังแขนไม่มีแรง โอ้โห20 โล ดูดิ
ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าจับลองจับดูมันปวดมันบวมแข็งเป๊กเลย
มันตึงไง มันขยายนะแข็งเป๊กเลย
มันแข็งใช่มันแข็ง เนี่ยผมแข็งนะอันนี้นิ่ม
ฮะ
ไม่ค่อยเนี่ยไม่ค่อยแข็ง
อันเนี้ย
แต่เนี่ยแข็งจริงแข็งยาวด้วย
ฮะ พี่เสือ ยาวใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยป่ะพี่เสือ
ไม่ยาวไม่ใหญ่ยาวจัดเลย แทงกันปอดอ่ะ
โอ้โหเราไม่ แทงยันปอดแล้ว ไหนไหนไหนจับแขนพี่เสือดูก่อน จับแขนนะให้พี่จับแขนดูก่อนนี่
แข็งจริง
แข็งจริงโอ้แต่แข็งแข็งนะ
แข็งจริง
นี่ข้างบนยังแข็งเลย
พอเราที่แข็งแข็งเป็นตะคริว เป็นตะคริว
นี่ข้างบนก็แข็งไปหมดเลยแล้วข้างล่างไงโอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งพี่เสือบอก
พี่เคียวเล่นอะไร
ช่วงนี้ซ้อมหนัก
สมาธิ
พี่เล่นไงนะ
อยู่กับการซ้อมหมดเลยนะพี่เสือนะ สมาธิมุ่งมั่นอยู่กับนะ
ครับ
ก็ เนี่ยนะครับสุดยอด โอ้โหดูแผ่นหลังอ่ะโอ้โหดูแผ่นหลังตะวันฉายครับ ดูกล้ามเนื้อนะโอ้โห
เอาจริงไว้ก่อน
มาดับเดชอยู่อีกเหรอ ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่
ดาบเดชซ้อมมวยเสร็จก็ไปตอกสดๆอย่างเดียวนะครับดาบเดช
มา
แน่นอนดาบเดช
ซ้อมยิ่งกว่าต่อยวันอ่ะผม
ฮะ
ซ้อมยิ่งกว่าต่อยวัน
ชิงแชมป์ครั้งที่15
นะ
เฮ้ยจ๋าจริงกี่แชมป์แล้วเนี่ย
15แล้ว
แชมป์อะไรอ่ะ
ไม่ได้แชมป์
ชิงแชมป์อะไรดาบเดช ฮะ
ทุกเวทีอ่ะแต่ประเทศได้
เดี๋ยวพูด
แชมป์ฮะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ทั้งช่องเจ็ดลุมพินี
เฮ้ย
ประเทศไทย
เฮ้ย
มันต้องมีสักวันแหละวะ
ชิงมาหมดแล้ว
เนาะ
บ่กับบ่ได้ชิงแชมป์บ้านบ่ต่อยหรอก
หา คนหาเยอะ
ที่ว่าคนเก่งๆเขาเลือกแล้ว
โอ้ยไม่ไหวหรอพี่หน้ายังยากเลย
ก็เหลือแต่เราใช่ไหมเสือก็เหลือแต่เรานะ ถ้าวันต้องเป็นของเราเว้ย
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ฮะ
ไม่เอาพอแล้ว
พอแล้วเลิกชิงกันเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว ดาบเดชก็อยากชกวันอยู่นะ อยากไหมเดช
ไม่ต้องพูด
เอา เราก็ไม่เราก็พูดไปเถอะพูดได้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เอ้าดูอีกนิดนึงครับ
ไม่โดนไม่ใช่ไม่ใช่
ตีเชือกนะ
ไม่ได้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 
โอ้โหดูซิกแพค
อะไรไม่เสียงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ตั้งฉากขึ้นมาตั้งฉากขึ้นมา เอามา
ดู โอ้โห เหมือนจะง่ายนะใครลองมาดึงดูดิ <laughs> รู้เรื่องอะ
วันนั้นทำมาแล้วใช่ไหม
โอ้ขนาดวันนั้นพี่ทำแม่งยังทำไม่ได้เลย
กำลังแขนนะ แรกวาง
กำลังแขนไม่มีก็ทำไม่ได้นะโอ้โห
แขนกันต้องการต้องเซตท่าให้ถูกก่อนการเซตท่านี้กันเซตท่าให้ถูกก่อน จับ มืออ้อมศีรษะมืออ้อมศีรษะ
เอา ท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับให้กับช่อง
นั่นแหละนั่นแหละ
YouTube พันเอกพันโทนะครับ
จังหวะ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 
PK Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
จังหวะต้องกลางนั่นแหละจังหวะต้องกลางนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จะได้ลงคลิปให้ดู
ไอ้วันนี้ไอ้วันนี้ไอ้วันนี้
เรื่อยๆนะครับ
ไอ้วันนี้ไอ้วันนี้ไอ้วันนี้
ที่หนามาอยู่ใส่บ่หมูอยู่บ่
จังหวะจังหวะดิเก่งไว้เก่งไว้โฟกัสโฟกัสดิโฟกัสดิ
นี่ก็เป็นโค้ชดูแลใกล้ชิดนะ
จะอธิบายไงว่าท่าเนี้ย
<laughs> รู้เรื่อง
กิฟช่วยหน่อย
นะกันรู้เรื่องนะพรุ่งนี้
อันนี้เขาพูดได้ปะกินได้ยัง